สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้วันจะพาทุกคนมารู้จักกับร้านอาหารที่อยู่คู่กับพัทยามายาวนานมากเลยนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าคาเฟ่35ค่ะ เป็นร้านคาเฟ่แรกๆเลยนะคะ ที่วันรู้จักในพัทยาค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็ทำการ renovate ร้านใหม่ ปรับปรุงร้านใหม่มีขนาดแบบกว้าง แล้วก็ข้างในนี่คือสวยมากๆเลยค่ะ เดินเข้ามานี่เราก็จะเจอกับโซนคาเฟ่ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะสามารถนั่งทานอาหารได้ แล้วก็ช่วงหัวค่ำก็จะมีดนตรีฟังด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศโดยรวมของร้านนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ไป
이젠 더는 숨지 않아. 너와 나는 느껴. 나와 너 말이야. 속삭이는 내 속 악마, 비밀의 악마, 더는 듣지 않아. 나 어지러 그만 좀 놔둬. 나 그만하려는 걸
ที่คาเฟ่35เนี่ย ถ้าเราเดินเข้ามาในร้านแล้วนะคะ เราจะพบว่าในหนึ่งร้านเนี่ยมันสามารถแบบมีมุมถ่ายรูปได้หลากหลายอารมณ์มากๆเลย อย่างตรงที่วันนั่งอยู่เนี่ยมันจะเป็นโซนแบบโซนที่แบบ garden โซนสวนเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ที่วันนั่งอยู่ก็ประมาณ6โมงกว่าๆ คือกำลังได้แสงแบบพระอาทิตย์แบบสลัวสลัวกำลังจะตกดิน คือเวลาถ่ายรูปออกมาแล้ววันนี้ความรู้สึกว่ารูปมันสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็การจัดแต่งโซนสวนเขานี่ก็แบบโอ้ยน่ารักอะค่ะ แล้วก็ยังแบบด้านหลังเนี้ยก็จะออกแนวแบบรอบๆดิบๆในโซนสวนนะ ตรงนี้เดินมาก็จะมีแบบปลาคาร์ฟอะไรแบบนี้ให้ก็คือให้ความหลากหลายในที่เดียวกันเลยค่ะ
그냥 you. 행운이란 없던 내 삶
โหยเมนูน่าทานทุกเมนูเลยค่ะทุกคนที่นี่นะคะจะบอกว่าเมนูมีให้เลือกทานแบบเยอะมากเลยค่ะสำหรับใครที่เข้าอยากหาเข้ามาทานอาหารนะร้านเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าเลยนะ เปิดตั้งแต่ช่วงเช้าเลยจนถึง 5 ทุ่มเลยค่ะ ก็เข้ามาทานข้าวกันได้ค่ะสำหรับใครไม่อยากมาทานอาหารหนักๆแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเจอโซนคาเฟ่ก่อนเลยเขาก็จะมีพวกแบบเบเกอรี่อะไรแบบนี้ค่ะเครื่องดื่มเนี่ยให้เราได้สั่งทานกันแล้วก็เข้ามาถ่ายรูปกับบรรยากาศในร้านได้เหมือนกันค่ะ แต่สำหรับตอนช่วงเย็นๆนะคะ ใครที่เข้ามาที่นี่แล้วเขาก็จะมีดนตรีสดด้วยนะคะ ก็จะเล่นประมาณ1 ทุ่มอะค่ะ ก็มานั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ ทานข้าวฟังดนตรีสดกันไปค่ะ